ากเลย เก่งสุดๆ ขาเป็นตุ่มอะไรดอกเยอะแยะไปหมดเลยนะ เนาะ ขาหนูเป็นตุ่มเยอะแยะเลยลูก
เอาเบะเอามอจ้า
หืม
บ่นอะไรจ้าเมตตา
ขาหนูเป็นตุ่มอะไรเยอะแยะเลย ขาน้องเป็นตุ่มอะไรเยอะแยะเลยลูก อืมนี่ยังนี่ ขาน้องเป็นตุ่มอะไรเยอะแยะเลยลูกจ๋า อร่อยไหมครับ สนุกไหมไปเที่ยวคนเดียวอ่ะวันนี้แม่ไม่ได้ไปคุมนะ แม่ไม่ได้ไปคุมให้หนูไปเที่ยวคนเดียวเลยปล่อยปุ๊บเดินปล่อยในหลังบ้านเลยนะคะ ดูสิ อืม เราต้องเอาภาษาใจภาษากายสื่อสารกับเขาแบบนี้เขาจะได้รู้ว่าเรารักเขานะคะพี่ๆทุกคนแต่ทุกอย่างก็ขอบพระคุณด้วยนะคะที่เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงแม่หญิงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาเรียนรู้จิตใจกันซึ่งกันและกันนะคะระหว่างคน และช้างนะคะใช้เวลา ศึกษาใจกันค่อนข้างนานอยู่นะพี่นะศึกษากันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แม่หญิงอ่านนะ <laughs> เนาะพี่เฮงเนาะ เนาะพี่เฮงเนาะ เอาเอา พี่เฮงนี่เขาจะชอบกินกล้วยเนี่ยเป็นเป็นทีละอันสองอันแค่นั้นเขาไม่ชอบกินเป็นเป็นหวีมันใหญ่เกินไป อิ่มแล้วนี่พอให้กินก็อิ่มแล้ว
อิ่มโอ้
ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
เมตตา
<laughs>
นี่ เต้น ม้วนตัวมุกนี้
มาเฮงอิ่มมันมวยฮะเนี่ย
อิ่มแล้วค่ะไม่กินแล้ว
อิ่มจริงๆอ่ะ
ให้เจ้าอาจารย์ด้วยเดี๋ยวดิ
บอกงั้นถ้างั้น
ออนออนเบียทุ่งเลยหญิง
เอออิ่มแล้ว ให้น้องกินบ้าง แล้วนี่ล่ะหญ้าน้อยๆที่เธอไป
เอามาฝากน้องเอามาฝากน้อง
ไปหลอยมาเนี่ย
เอามาฝากน้องหรือเปล่าคะ
เอามาฝากเมตตา หญ้าน้อยๆอ่ะ
ดึงไอ้เจ้าเนาะ
เอาไปฝากเมตตา
หญ้าน้อยๆที่หนูเอามาล่ะ หญ้าน้อยที่หนูเอามาล่ะเอามากินอีก
อิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มไม่เคยเห็นอิ่มอย่างนี้เลยนานๆจะเห็นที คือ ช้างเนี่ย เขาก็มีความอิ่มเหมือนกันนะคะแต่ก็อิ่มได้สักพักแล้วก็กินใหม่วันหนึ่งก็จะกินทั้งวันนะคะแต่ถ้าเราให้เขากินแบบ เอ่อตลอดเนี่ย มันก็จะ เปลืองอาหารเราก็ต้องให้เขากินเป็นมื้อเป็นมื้อวันละ สี่รอบห้ารอบนะคะสี่ห้าหกรอบเรื่อยๆหนึ่งชั่วโมงมาโยนทีหนึ่งสองสามชั่วโมงมาโยนหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้กินหมดด้วยอาหารที่หนูให้ก็จะได้กินหมดนะคะ เอากินตำลึงให้ดูหน่อยสิ ไปมาเร็วเฮงมา อยู่กับน้องบ่ อยู่กับน้องเมตตา อยู่กับน้องเมตตาอะรักกันรักกันรักกันเมตตาบอกเอาอะไรมาฝากหนูคะ
อย่าไป
พี่เฮงเอาอะไรมาฝากหนูจ๊ะ เอาอะไรมาฝากล่ะ เอาอะไรมาฝากจ้า มีอะไรมาฝากมาเมตตาไหม เมื่อวานยังมีฝากอยู่นะ เป็นลูกอะไรนะเขียวๆนะ ลูกฟักเนาะเมื่อวานเนาะเมื่อวาน
ฟักเอาฟักมาฝาก
ลูกฟัก
วันนี้ไม่มีเหรอ
วันนี้ไม่มีลูกฟักเหรอ
พี่มหาเฮง เออรักกันรักกันเอารักกันแล้วเอาเอา
ไปดมอะไรเขาเนี่ย
กินเขาตอบฟังทีเลยไปให้ถึงที่เลย
ไปดมอะไรเขาจ้า
ทำอะไรจ๊ะ
เออเออพี่รักน้องเออเออรักกันรักกัน
เออพี่รักน้อง
เมตตาเกลือติดเพอเนาะ
อืม
คือไอ้งวงตำปลอหายบอกคือเธอกับตำปลอ กลับแล้ว
แต่ว่าเฮงน่ะดิ้งแต่ว่าน้องไง
อ๋อ
นี่พงกอเสร็จแล้วเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
ไปนานๆได้ไหม
ดิ้งดิ้งดิ้งดูสิ
อ่ะ เอาตีแล้วไว้เนี่ย วันนี้มหาเฮง มหาเฮงก็เอาหัวถูตูด
พี่ วันนี้มหาเฮงถูเมื่อวานเมตตาถูมหาเฮงนะคะ
โอ้โห เอ็นดูแล้วเกินชีวิตนี้
โอ้
โอ้โห
โหรักกันโอ้รักกันแล้วโอ้โหเอา
โอ้โหโอ้โห โอ้โห รักกันถู รักกันถู ถู ตะติงตะติงตะติงตะอะตะติงตะติงตะติงตะตะติงตะติงตะติงติงเอาตะติงตะติงตะติงติงเอาเต้นด้วยเลยโอ้ยถูรักกันรักกัน
หัวเราะเลย
โอ้ ต้องเปิดเพลงความรักให้ด้วยไหมเนี่ย รักกันรักกันหมอแม่ด้วยรักด้วยเด้อ โอ้ตกใจหมดเลย โอ้อันนี้ก็เอาตูดมาถูอยู่ได้โว้ยไม่ตา นี่ก็เอาตูดมาถู เอาเอายังไงน้องเมตตา พี่มหาเฮงนี่กินตำลึงนะ
กินแล้ว
ไม่ได้โกหกนะ เมตตาทำเสียหน้าเสียตาหมดเลย
พี่อยากบอก
เอาพี่เฮงกินให้ดูหน่อยค่ะ
พี่เฮงกินให้พี่ๆดูหน่อยแล้ว
พี่สำรานหนุ่งเลี้ยเลี้ยตำลึงจะด้วยน่ะ เลี้ยอะไรเนี่ย นิ่งๆหยุดเฮาหยุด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  อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ กินน้ำมาเฮงกินน้ำลึงนะคะ นี่ เห็นไหม กินตำลึง ช้างกินตำลึง ช้างกินตำลึงนะคะ ช้างกินตำลึงอ่ะ
จ้าสิคะ
อ่ะกินกินกินช้างกินตำลึงอยู่เด้อ
กินเด้อเอาเข้าปากเลยเด้อ
กินกินกิน กินอยู่กำลังเคี้ยวอยู่ค่ะ ไปไหนล่ะลูก กินตำลึงโชว์หน่อยเร็ว โอ้มันมีต้นมะกอกด้วยหรือเปล่า โอ้ยังเคี้ยวอยู่เขาเคี้ยวอะไร เคี้ยวอะไรทำไมนานจัง
กล้วยเมื่อกี้อยู่ปากยังเคี้ยวไม่หมดเลย
กล้วยติดปากเหรอ กล้วย โอ้โห เคี้ยวนานเกินไปไหม หืม เคี้ยวนานเกิน เคี้ยวนานเกินไป นิ่ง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  หยุดหยุดหยุด หยุด
รอบแล้วนะ
อุ้ยท้องใหญ่มาก
อิ่ม
พี่ๆหลายๆท่านเขาบอกว่าอะไรนะเราเลี้ยงช้างให้ผอม
อืม
ผอมตรงไหนฮึ
ไม่ผอมเลยค่ะพี่ๆค่ะอ้วนแล้วนะคะเนี่ยเนาะ
ดูยังไงให้ผอมดูเราดูตรงท้องก็พอนี่ดูท้องใหญ่
โอ้โหท้องมันเริ่มเลยพี่ๆดูค่ะ
เนี่ยท้องใหญ่คือกินไม่กินไม่เคยหยุดนะเราเลี้ยงดีนะไม่ได้ผอมแต่ว่าช้างเนี่ยเขาจะมีลักษณะโคชลักษณ์แต่ละเชือกไม่เหมือนกันบางเชือกก็อ้วนๆก็เหมือนมนุษย์บางคนกินขนาดไหนก็ไม่อ้วนบางคนกินนิดนึงก็อ้วนแล้วนะคะมันก็เหมือนกันกับมนุษย์แหละนะคะไม่ได้ผอมเลยนี่ก็คือเป็นทรงเอกลักษณ์ของเขา
จะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
แม่หญิงให้กินตลอดไม่เคยให้อดนะคะไม่เคยให้อดเลย ถูกไหม ไม่เคยให้อดใช่ไหมครับ ไม่เคยให้อดเลยเบนมาแล้ว มา ไม่เคยให้อดเลยไม่เคยให้อด หนูไม่กินหญ้าแล้วบอก
Itu kan itu
หนูไม่กินหญ้าแล้วบอก ไม่กินหญ้าแล้วบอก มานี่มานี่มามามาเบนมา เบนมา เบนมาเบนมาเบนมา
<laughs>
เฮงเฮงเฮงเก็บกล้วยกิน เก็บกล้วยกิน
ตอนยืนก็ยังคา นี่ค่ะพี่
มาลูกมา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 เบนมาเบนมา
ไปยิงสับปะรดโทเจ้าเร็ว
มามา เบนตามเบนมาเบนมา เบนไปเบนไปเบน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 ไปนู่น เบนไปอ่ะ มานี่มานี่มาเบนมาเบนมาเบนมาอ่ะหยุดหยุดอ้าว อะไรดูจับ
สับปะรดนะ
ยกขา ยกลูกเออเก่ง
ๆอ๋อรู้
เก่งมากครับ
เก่งเนาะ
รู้แล้วด้วย
เก่งเก่ง
ยก
ยก
เก่ง
ขา
เร็วรู้งานรู้งาน
ใช่เก่งมากเลย
รู้งานรู้งาน
เดี๋ยวจะพาไปรับงาน
พี่เฮงเก่งมาก
เดี๋ยวพาไปออกงานช้าง รู้งานรู้งาน
ไปงานช้างแบบนี้เลยเด้อพี่เฮงเด้อ
จ้า เราไม่อยู่หลายวัน แน่แน่แน่เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยลูก
ท่านใดที่ชมคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้แม่หญิงด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปให้พี่ๆชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ต้องมัดก่อน เดี๋ยวคุณตามาปลดเอาให้แน่นที่สุด เดี๋ยวคุณตาแอบมาปลด แน่นแน่นแน่นอน โอเค เก่งนะครับนอนลงสินอนลง นอนลงครับวันนี้นอนลงสิ เออ
ติด
เอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง สวัสดีครับเราขากล้วยแล้วสวัสดีครับขากล้วยแล้ว ขากล้วยครับสวัสดีครับเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขากล้วยแล้ว
อ๋อ
เออ เก่งมากอ่ะ ให้รางวัลให้รางวัล เอาสวัสดีครับรอบนึงสวัสดีครับเราขากล้วยเราขากล้วยขากล้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขากล้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกล้วยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขากล้วยเก่งมากให้รางวัลให้รางวัลอ่ะ อ่ะ
จุ๊บเลย อ๋ออ๋อ
โอ้โห ให้รางวัลให้รางวัล เกินไปไหม โอ้อ่ะ อ่ะสวัสดีครับขากล้วยแล้วสวัสดีครับขากล้วยแล้วขากล้วยขากล้วย
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
เอ๊ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สวัสดีค่ะขากล้วยแล้วสวัสดีครับขากล้วยแล้ว ขากล้วยแล้วเออขากล้วยแล้วเออ
โอ้
เออจำจำจำ
เอ๊ะ
อ่ะเจ้าของมาอ่ะ
เก่งมากเลยนะคะพี่
โอ้ เก่งมากจำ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  จำ เอาเอาเอา สวัสดีครับขากล้วยเราสวัสดีครับขากล้วยเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขากล้วยเรา
เอาเอา
สวัสดีค่ะกล้วยเราสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ แล้วดูหน้าหนู ดูหน้าหนู เละหมดแล้ว เละหมดแล้วเอง สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อย่าเอเซงเดอร์ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ